สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราก็ได้มาเล่น Cradle กันเลยนะครับจะเป็นไงใน part นี้ก็ไปดูเลยจากครั้งแล้วก็ได้มีเสียงรถไฟมานั่นไงพูดปั๊บก็มาเลย ต้องไปหาคนที่รถไฟเหาะรถไฟฟ้าตรงนั้น แล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นคนหรือเป็นหุ่นยนต์แต่ผมขอเดาว่าเขาน่าเป็นหุ่นยนต์นะครับเพราะว่าในโลกนี้ ไม่น่าจะมีคนเหลือแล้วมีแต่หุ่นยนต์เท่านั้น เดี๋ยวดูกันดีกว่ามันเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า แล้วหวังว่ามันคงจะไม่พูดเยอะอะไรมากมายอะ เพราะว่าถ้ายาวนี่แปลไม่ได้วะ <laughs> อ้าวตรงนี้เป็นที่ จอดรถไฟเนี่ยโอ้เพิ่งรู้ หุ่นยนต์จริงด้วย โอ้โหหน้ามึงนี่ไม่น่ามองกูมองตูดตรงนั้นเลย อือหือมึงนี่เป็นหุ่นยนต์ยังหืด <laughs> โอเคคุย
Well, where'd you disappear to? Listen, I found out how much they're paying. It's good money. Very good, actually.
พูดเกี่ยวกับเงิน
I'm going tomorrow. The procedure is simple.
แล้วฉันไปพรุ่งนี้
No pain and almost no damage.
ไม่มีความเจ็บปวดไม่มี damage
Sure, your brain is a little worse for wear while their patient recovers, but a job's a job, right?
โอเค
I might even quit the whole flower collecting business.
พูดเกี่ยวกับงานอะไรวะ
But all that's still just castles in the sky.
มันเอางานแม่เรา
In the meantime, we've got phytocopies to sell. I got an order for you, so listen up.
Photocopy มึงเป็นคนขายของอะไรอย่างพวกเก็บพวกของอะไรมาขายอ่ะ
2 red, 70 at the least, 1 orange.
มันต้องการเราเก็บ2สีแดง70อย่างน้อย แล้วก็1ส้ม พูด เลย
Sorry, I don't know what that means.
ฟังไม่เรื่อง
Who are you?
มึงคือใคร
Enebish, I ain't got time to spare, so why are you wasting it?
เอเนเบฉันไม่มี time
Tabaha is gonna get fired.
<laughs> ไม่มีเวลา อธิบาย
I don't want to go back to getting shut down for 20 days in a month span.
จะเสียเวลาทำไม ทาบาฮ่ากำลังจะถูกไล่ออกฉันไม่ต้องการกลับไปแล้วก็ถูกปิดเครื่อง20วัน อะไรวะเนี่ย ฮะ เอ้ย ดูดีครับทุกคนไอ้หน้าคนอะ แม่ไอ้ลูกตามันอะ มันเป็นคนแต่ตัวมันอะ ทั้งล่างเลยเป็นหุ่นยนต์หมด ชอบแอนิเมชันมันเนาะ ฉันเสียความทรงจำของฉัน ทาบาฮา ไซไฟโทคอปปี้คืออะไร
I lost my memory, Tabaha.
ผมก็ไม่รู้อ่ะคือหาอะไร
What are phytocopies?
If this is a joke, it's a real dumb one.
มึงล้อเล่นเนี่ยมันเป็น การล้อเล่นที่ มุกแป๊ก ไฟโทคอปปี้คืออะไร แล้วเราขายมันทำไม
Tell me what phytocopies are and why we sell them.
อ่าฮะ
Cut the crap. What do you mean, why sell them?
หยุดไร้สาระ แล้ว ถามทำไม ว่าต้องขาย
Because people buy them.
เพราะว่า คนซื้อไง
These cute goods are valuable. Somebody beautiful can license a copy of their DNA and sell it, which can then be used to make all sorts of stuff.
Some beautiful
Androids, flower vases, like the one on your table.
which can make
As for you and I, we digitize flowers, make them into phytocopies and sell them. Understand? People like seeing a high number on the display. Beautiful things are always valued.
เอาดอกไม้มาขายอะนะ เอาดอกไม้ไปดิจิทัลก็ไปขาย ใส่ DNA ได้ด้วยเหรอ ใส่ยังไงว่าดอกไม้ก็คือเหมือนเอาดอกไม้มาใส่ DNA ไม่รู้แม่งทำไงผมก็ไม่เข้าใจครับ อนาคตกูไม่เข้าใจกูยังอยู่ในโลกนี้อยู่เลยเนี่ย <laughs> หุ่นยนต์ไม่มีเลย โอเคทาบาห้า เธอ เอ้ย นายต้องการให้ฉันไปเก็บดอกไม้ โอเค
Fine, Tabaha. So, you want me to pick some flowers?
No, damn it, not pick some flowers.
ไม่ใช่ บ้าไม่ได้เก็บ
If you go and pick the first flowers you see, feel free to stuff them right up your nostrils.
ดอกไม้
Who's gonna buy those? What I need is the prettiest flowers you can find.
โอเค ไม่ให้เราเก็บดอกไม้อย่างเดียว ไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดา ให้เก็บดอกไม้ที่สวย ใครจะเก็บดอกไม้เหี้ยมาขายอะครับ ห่า
I'm not really an expert on aesthetics.
ดอกไม้เน่า คุณรู้โอ้ย
Amazingly, today you're even weirder than usual. Look, you take the genometer, go up to the flowers and measure their beauty. I need 2 red gerberas with.
โอเค
Pack into what?
เข้าใจแล้วให้เก็บดอกไม้
Same as always, into a box of cover.
แล้วเอาใส่ในกล่อง
All right, that sounds doable.
ฟังดู น่าจะง่าย
I'll be back in 3 hours. What do you want for the job?
แล้วฉันจะกลับมาภายอีก3 ชั่วโมง
Want me to bring back food?
ต้องการอะไรไหม ต้องการเอาอาหารกลับมาเปล่า ให้ฉันเอาอาหารมาให้ไหม ฉันต้องการเลนไอแว่นตายของไอหุ่นยนต์ผู้หญิงเนี่ย
I need a lens for a female embody.
บอกมาแล้ว
A lens won't help that vase of yours. It was already barely functioning when your late grandfather bought it up in Bayang Hangkor.
เลนไม่ช่วยหรอ
Ain't nothing you can do. It's a cheap, pirated copy.
ปล่อยมันไปเถอะ
Let it go. It's been gathering dust for years, so let it.
มันเป็นของเถื่อน ปล่อย มันไป โอ้คือแม่งบอกว่าอย่าไปช่วยมันเลย คือมันเป็นของเหมือนบ้าหุ่นยนต์เป็นเศษเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เพราะว่าพวกปู่ย่าตายายมันแค่ซื้อมาบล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 าแล้วมันก็ถูกของเถื่อนปล่อยไป มันอยู่กับฝุ่นก็ให้มันอยู่ไป อย่าไปแตะต้องมันปล่อยมันไป ไม่ฟัง
Bring me the lens, Tabaha.
เอาเลยน้อยครูทาบาฮา
Fine, I'll bring it.
เอามาให้ ก็ได้
But I want you to know that you're slowly losing your marbles out here. You should move to the city.
เอาให้ก็ได้แต่ฉันคิดว่าเองกำลังอะไรวะเสียสติไปแล้ว เองน่าจะย้ายไปอยู่ในเมือง โอเค เดี๋ยว ย้ายแน่
I'll be sure to do that.
คำถามอีกหนึ่งคำถาม
Just one more question.
Shoot.
อะไร คำถามก็คือ เลขอะไร What is that number on your chest? What does it mean? เลข 32 ตรงหน้าอกมันอะ นั่นหมายความว่าอะไร มันคืออะไร
What is that number on your chest? What does it mean?
หมายความ ว่าไง เออ
Ha,
ทุก ตัวเหมือนจะมีหมดนะฮะ
good one. Seriously, I didn't see it coming. All right, I'm off. Tons to do and the weather is getting nasty.
แม่งไม่ยอมตอบด้วย เพราะมันคิดว่าเรารู้ไป แล้ว
Get yourself a hat.
ไปเอาหมวกแล้วนะมึง <laughs> ว่าแม่งหัวล้านเผาให้มันใส่หมวก เอาไปเอาหมวกไว้นะ อันที่มันอุ่นๆ ทำมาจากขน รู้ไหมที่ ผมพูดหมายถึงว่าอะไร
A warm one, made of fur. Know what I'm talking about?
วิกผมมั้ง ไปแล้ว ว่าแม่ง คือถามมันอ่ะ มันไม่ยอมบอกไง เพราะว่ามันรู้ว่าเรารู้ไอ้พวกนี้แล้ว แต่จริงๆแล้วเราอ่ะ ได้เสียความทรงจำไป ซึ่งแม่งก็ ไม่สนใจว่าผมจะเสียความทรงจำหรือเปล่า มันคิดว่าผมล้อเล่นกับมัน หุ่นยนต์ นั่นนะครับ ก็5นาทีกว่าๆกับการ conversation สนทนา โอเค จะมา5จะเอาเลนส์ไหมเรา แล้วก็แต่เราต้องเอาไปแลกกับ 4 ไฟโทคอปปี้ ไปเอาดอกไม้ให้หาจีน จีนก๊อก you need to red กาเกอเก Gerbera with 70% high or higher. Here the tea quantity one orange with 80% or higher, one yellow with 90% or higher. โอเค โอเค ไปเอาดอกไม้มา หาเครื่อง หมอยเอาเครื่องดอกไม้ เครื่องดอกไม้ ใช่หมวก นี่ไม่ใช่ เครื่องดูดอกไม้ นี่มันบอกให้ใส่กล่องนี้ป่าวะ ใช่ป่ะ เออ มีรูปดอกไม้อย่างเงี้ย เออ น่าจะเป็นกล่องนี้ มันเขียนว่า อะไรอะ stroke นั่นไง ไฟโต้คอปปี้ เห็นป่ะ มันเขียนอยู่ตรงกล่องอะ ตรงนั้นที่เห็นเป้าอะ ต้องใส่กล่องนี้มั้ง นี่คืออะไร ที่ใส่ดอกไม้ป่ะวะ ใส่ดอกไม้เอามา ไม่รู้แม่ง อ๋อ เป็นอย่างนี้ แน่ๆเลยเนี่ย เอาดอกไม้มาแล้วมาทำเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ใส่กล่อง โอเค ต้องทำให้แบนวะ ใส่ DNA ได้เหรอ ของล้ำค่า นี่อะไร 80% เอ้า อย่าบอกนะนี่ ไอ้ที่ตรวจใช่ป่ะ มันต้องการดอกไม้สีแดง แล้วก็ต้องถึงอย่างน้อย 70% สีส้ม 80% แล้วก็อันสีเหลือง 90% โอเค ใช่นี้วะ อันนี้อันตรวจ เอ้า เหี้ย ทิ้งเลย นี่มัน ที่ดูรูตูดหรือเปล่า ลองดูนะ ส่อง บอกให้ใช้เครื่องเช็คนี่เครื่องเช็คหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ตอน part แรกหาแม่งหมดแล้ว มีกว่าจะหามีดนู่นนี่เจอ หวังว่านี่คงจะใช่นะ เหมือนกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมตรวจดอกไม้อะใช่ปะ
The number on the chest is a personal heredity quotient. Everybody's got one, yourself included. It represents the degree of purity of your DNA. In other words, it's your value to society.
อ๋อ หมายเลขตรงหน้าอก ก็คือค่าของ DNA เรา ถ้ามันมากก็หมายความว่าเรามีประโยชน์ต่อสังคม แต่ถ้าน้อยก็พวก ไม่มีใครต้องการ <laughs> เชี่ยว่ะ <laughs> แม่งมีอย่างนี้ด้วย ประเมินค่าคนด้วยตัวเลขตรงหน้าอกกับ DNA ใช่ไหม แล้วเราก็มันบอกว่าเรามีด้วยแสดงว่าเราไม่ใช่คน เราก็เป็นหุ่นยนต์เช่นกัน โอเค ตรวจได้ปะเนี่ย ตรวจได้มีวงกลม โอเค กด ตุ๊ด This flower one work is not fully open อ้าว ถ้าเอาอันนี้มันบานเหรอ บานมากๆ บานแผลเลยนั่นไง เจอแล้ว บานแผล ตรวจ กี่เปอร์เซ็นต์วะ อุ้ยมี6ด้วย 25% ไม่เอา ไม่ได้ ตุ๊ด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  22% ไม่เอา ก็ต้องหานานแน่เลยอ่ะ นั่นไง เก็บได้ยัง เก็บได้ยังอ่ะ เอ้ามันกูเก็บไม่ได้ครับผ่า I can't use it เอา เก็บไม่ได้ถ้างั้นมึง เก็บสิ มันเก็บไม่ได้วะ นั่นไงเก็บได้อะ เอาต้องร้อนมันบานถึงจะเก็บได้อ๋อแม่งอย่างนี้นี่เอง อ้าวแล้วของไปไหนเนี่ย ยิ่งหายากเลยก็โยนแม่งเป็นของเล่นไม่ได้อะ ตุ๊ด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 15ไม่เอา ต้องเอาสีแดงอย่างน้อย 70% โอเค ไม่ได้ไม่บานพอ ตรงไหนบานบ้างวะเนี่ยนั่นไง3อันเลย เพลง0% ให้กูไหมครับ โคตรชอบเสียงเพลงเลย61ไม่เอา ตรวจต่อ analyzing 95 นั่นแหละ บานสิครับ กลับมาบานเนี่ยไหมเธอ กลับมาตูดบานอย่างเดิมได้ไหม ได้โปรด บานสักทีเถอะ บาน นะ บาน สีแดง2อันแล้วก็ไปเอาสีส้ม1อันแล้วสีเหลือง1อัน ไอ้ 90% นี่ต้องหายากแน่เลยวะ อย่าบอกนี่หยิบได้เลยนั่นไงกูว่าแล้วเอาอันนี้ โยนทำไมอ่ะโอ้ อย่าไปใต้นั้นไม่ดี โอเค เราก็เอา สีส้มใช่ไหม สีส้ม ก็เลยครับ งงเหมือนกันเนี่ย ให้หาดอกไม้ แต่ไม่น่างงมันก็มีเหตุผลที่ให้เก็บ ของมีค่าใช่ปะ DNA มีอะไรดำๆอยู่นี่ปะ พวกไวรัสตัวดำๆ ไม่รู้ นี่บาน นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ 80% 0อันบานบานบานนี่ยังไม่บาน ยังบานไม่พอ ไม่พอ ต้องเอาอันโคตรโคตรบานนี่ ตุ๊ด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  กี่เปอร์เซ็นต์วะ 80% ไม่ได้ นั่นนี่แค่76 80อ่ะ45ตุ๊ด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  นั่นไง เย่ เก็บแล้ว อันนี้ แล้วก็สีเหลือง 90% มันต้องยากแน่เลยวะ ทำไมหูฟังกูมันชอบร่วงจากหูกูวะ เอ้ยดอกไม้บักเว้ยแม่งลอย ทำไมสีเหลืองมันน้อยจังเลยวะ สีเหลืองฮัลโหล สีเหลืองแม่งยังบักกันทุกคน ไม่บักนั่นไงโอ้ เจอสักทีตรงนั้นแม่งไม่ค่อยมีตรงนี้มีบาน อันที่บานอยู่ไหนนี่บานพอยังไม่พอ ต้องหายากแน่ๆเลยว่ะ ฮัลโหล ดอกไม้นี่ไงไม่ใช่ อันนี้มันบานๆอยู่ไหนวะ แบนๆเลย โคตรแบนอะหน้าอกแบนอะอะไรอย่างนั้นอะ เฮ้ยไม่เจอจริงเนี่ยแม่งอยู่ไหนวะ เนี่ยใช่ปะ เยี่ยมเลยครับ เอ้ามึงจะทิ้งทำไม ไม่ได้บานไม่พอ ขออันที่โคตรโคตรแบนเลยแบน หน้าอกแบนแบน Give me I need หน้าอกแบนแบน นั่นไงกูพูดถึงแล้วแม่งก็มาหากูเลยครับ เฮ้ยมันบานเองได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะบานเหมือนอันอื่นป่ะ มีตรงอื่นไหมอะดอกไม้อะ เหมือนไม่มีแล้วอ่ะ ขอบานสักอันได้ไหม ตูดบาน ต้องใช้เวลานานมากกว่ามันจะ บานแบนๆ เดินช้าๆนั่นไงบานนะ เอ้า ตุ๊ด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 90เธอโชคดีไหม โอ้โหโชคไม่ดีหมาไอ้ห่าดำๆนั่น ไวรัส อย่ามันยุ่งเลยกูล่ะ มันคืองาดำของราเมน แม่งจะมาแดกกู แน่แน่ แน่นอนแน่แน่นอนนอน โอ้ตามกูทำไมอ่ะกูทำไรมึงอ่ะ นี่บาน ไปอย่างอื่นซะไป ไปอย่างอื่นนะกู โอ้ยแม่งดอกไม้เรื่องมากไงเก็บแล้วให้ไปเลยไม่ได้ไงวะ มาแล้ว ถ้าโดนเยอะๆนี่ตายหาเนี่ยเลยว่ะ เริ่มใหม่ game over เปล่า ขอหน่อยเฮ้ยดอกไม้ดีเนี่ย มีไหม กูหาสีเหลืองมันนานแล้ว ไหนว่าอันแบนๆไม่เห็นเลยตอนนี้เนี่ยดูอยู่เนี่ยไม่มี ไม่มี ไม่มี นั่นไงเจอหนึ่ง82ต้องการ90แม่งเลย90 99เย็ด99 99อันนี้มาเร็วบานดิ บานดิ ต้องรอแม่งบานใช่ไหม โอเคจำนะตรงนี้ อย่าเดินไปไกลตรวจอันอื่นดูกันมันเป็นบานช้ากว่าเดิมวะ นี่10บานแล้วบานแล้วบานเก็บมากูไปแล้วครับ สีแดง2อันสีส้ม1อันสีเหลือง1โอเคไปกลับบ้าน รอ5อะไรรอ ให้สีดำมันแรกเหรอ อยากนั่งบนรถไฟอ่ะเป็นไงแล้วไอ ในสวนสนุกสวน เฮ้ยนั่นมันยานอะไรวะอ๋อยานของเราที่เรานั่งเข้าไปในสวนสนุก คือในสวนสนุกมันมีอยู่8เครื่องเล่นเอ้ยมี9เราเล่นมา1อัน ไม่รู้จะเล่นทุกอันหรือเปล่านะอาจจะ ไม่เล่นทุกอันวะ น่าจะเล่นทุกอันหรือเปล่าไม่รู้ คือภารกิจเราก็แค่ต้องช่วยผู้หญิง หุ่นยนต์แล้วก็ออกไปจากที่นี่ใช่ไหมเข้าไปในเมือง นี่ก็คือมองโกเลีย มีอะไรเลยมองโกเลีย มองโกเลียในชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ป่าวะ ว่างเปล่าอยู่บนเขา โอเคเข้ามาแล้วตัวเอง เอานี่เก็บ เอาดอกไม้ใส่อ่ะ กด ต้องปิดก่อนเนาะ กด ตุ๊ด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  ดอกไม้แห้งแดกแล้วมันอร่อยไหมล่ะ ได้แล้ว95โอ้95แสดงว่า DNA ใช่ป่ะเหมือนตามตัวเลขอ่ะไอ้นี่ได้ยัง74เนี่ย ไอหุ่นยนต์ลุงนั่นแม่ง32เอง ปิดนะครับก็ว่าหุงข้าว Production อะไรวะเนี่ย ชาง แชง แชงอะไรวะ Store Production เหรอ88โอเคเอามาใส่ ปิด เอ เปิด92เหลืออีก1อัน ปิด ถ้าใส่ แล้วมันเป็นอาหารออกมาแม่งจะเมฟมาก พูดตอนนี้กูก็หิวเลยครับไอ้ห่า เก็บ ได้มาโอเคป่ะ ได้หมดแล้วใช่ไหม Speak with Ida อ๋อโอเคคุยกับ Ida อีดา คุณรู้ป่ะผมคิดว่าผมกำลังคิด
You know,
ว่า
I was thinking.
จุดจุดจุด ฉันสามารถถาม ชาบา ฮ่า ให้ช่วยคุณออกไปจากนี่ได้ก็คือไอหุ่นยนต์ลุง นั่น
I can ask Tabaha to help you with the evacuation.
No, Enebish. That's a bad idea.
No I ไม่ นั่นเป็นความคิดที่ ไม่ดี
Until I've checked the number of my neurocopy, nobody must know about me.
ต้องรอจนกว่าฉันจะเช็คหมายเลข Neurocopy ของฉัน จะ ต้องรอให้ฉันเช็คเสร็จก่อน แล้วคนอื่นก็ไม่ควรจะรู้ว่า ฉันอะไรวะ มีชีวิตอยู่มั้ง ห้ามไม่ใครรู้ว่า ห้ามไม่ใครรู้เกี่ยวกับมัน ทำไมเลขพวกนั้นมันถึงสำคัญ
Why is that number so important?
ล่ะ
Because I'm not sure of my authenticity.
เพราะฉั
We don't know where my neurochip was before making its way to you. If I'm a duplicate, then I'll simply be arrested
นไม่แน่ ใจเกี่ยวกับตัวของฉัน เนาะ
at the first registration.
พวกเราไม่รู้ว่าไอ้ neurochip ก็คือหัวสมองที่เราใส่ไปอ่ะ มันไปอยู่ไหนมาก่อนที่มันจะมาถึงตัวเรา ถ้าเราเป็น duplicate ก็คือ ถ้า duplicate นะ if I'm a duplicate ก็หมายความว่าที่ผมคิดนะ ตัวเหมือนกัน หุ่นยนต์ตัวเหมือนกันเว้ย เหมือนกัน จิตใจมนุษย์เหมือนกัน จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งถูกจับ เมื่อมันไป อะไรวะ ไปลงทะเบียน มีอย่างงี้ด้วย ปลอมตัวใช่ไหม เยี่ยม โอเค ไอด้า ไม่งั้นก็จะรอก็ได้ It's your call
Well, all right. It's your call.
จุดจุดจุด โอเค มาเช็ค
So, let's check your number.
เลขของคุณ ดีกว่า ของเธอ
Nothing on that front either. I found a list of the amusement park's employees, but for some reason my name isn't on it.
หาไม่ เจอ ฉัน หา list ทำงานของ
But I'm sure I used to work here. I need more particulars about the park, anything at all.
พนักงานของ ไอ้ park อัน นั้น สวน สนุก
My memories are fragmented and don't tell me anything.
แต่ชื่อของฉันไม่ได้อยู่ใน list นั้น แต่ฉันมั่นใจว่าฉันเคย ทำงานที่นั่น ฉันต้องการข้อมูล particular more about ต้องการข้อมูลมากกว่านี้ อะไรก็ได้ ความจำของฉันมันเป็น อะไรวะกระจายไปหมด หรอ And don't tell me anything ไม่เข้าใจว่าอย่าบอกอะไรฉัน กูอ่านกูยังงงเลยครับ แต่เธอ
But you remembered something, yes?
จำบางอย่างได้ใช่ไหม
Tell me.
บอกฉันสิ
Well, I remember that all kids would undergo a transfer after the show. I don't know why.
เนี่ยทุกคนจะไป transfer หรอวะย้ายหลังจาก การแสดงเสร็จ ฉันไม่รู้ว่าทำไม undergo อะไร ไปไหน
Undergo a what?
A mirror transfer. That's what the procedure of transferring consciousness into a mechanical body is called.
A mirror Oh a mirror transfer ก็
Meaning, the kids would leave the Gerbera Garden in M bodies.
ค
Strange, isn't it?
ือหลังจากโชว์เสร็จแล้วไอ้พวกเด็กอ่ะ
Doing a transfer at an amusement park.
มันจะเข้าไปที่ transfer ก็คือ ตัวตอนที่มันดูมันยังเป็นมนุษย์อยู่ แล้วพอมันไป ไอ้ transfer ย้ายเนี่ยก็คือหมายถึงว่าย้ายร่างกาย ย้ายจิตใจมาใส่พวกหุ่นยนต์ แปลกไหมล่ะ อะไรวะ เปลี่ยน แล้วสลับร่างในสวนสนุก กูว่าก็แปลกครับ ใครเปลี่ยนร่างในสวนสนุก
Strange is the word.
And another thing, their age.
แล้วก็มีครั้ง มีอย่างหนึ่ง
These kids were really young, around 5, 6 at the most.
อายุของเขาอายุพวกเขา เด็กมาก เพิ่งเริ่มแรกเหรอ ประมาณอายุ 5-6 ปีเหรอ ส่วนมากนะ อะไร มันแปลก
What's odd about their age?
เกี่ยวกับอายุ พวกเขาล่ะ
They were way too young for a transfer.
พวกเขา เด็กเกินไปที่จะย้าย
Little kids don't get their bodies replaced, but they did here, for whatever reason.
พวกเด็กตัว เล็กๆไม่อะไรวะ
And I played some kind of role in it.
ไ
Only I don't remember what it was.
ม่น่าจะโดนย้ายร่าง แต่ว่าพวกเขาก็ทำไม่นี่ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แล้วฉันก็ได้มีอะไรวะ ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำพวกนั้นด้วย แต่ฉันจำมันไม่ได้ว่ามันคืออะไร เธออาจจะจำได้หลังจากที่เธอได้เลนส์ใหม่
Maybe you'll remember more once your sight is back.
แว่นใหม่
Maybe. If the buffer makes good on his promise, and if there's a functioning look screen in the park.
อาจจะใช่ ถ้าไอ้แก่นั่น มันทำตามมันบอกแล้วว่าจะเอาเลนส์มานะ ถ้ามันมีอันที่อะไรวะใช้งานได้อยู่ในสวนสนุก บอกฉันสิว่าไอ้ look screen นี่ คืออะไร
Tell me more about this device,
เกี่ยวกับ look screen ก็คือไอ้แว่น
the look screen.
Do you mean its purpose?
นายหมายถึงหน้าที่ของมันเหรอ ใช่ หน้าที่ของไอ้จอที่ใส่ตรงตาเนี่ย มันคืออะไร
Yes. How does this screen provide sight?
The look screen doesn't provide sight. Rather, it displays an image of eyes.
อ้าว
I think it's used in a transfer somehow, but I don't recall exactly how.
อ๋อ คือ look screen อันนั้นที่มัน
I'll try to remember when you're out.
ใช้อยู่มั้ง มันไม่ทำให้มองเห็น แต่มันโชว์ภาพลูกตาเฉยๆ ฉันคิดว่ามันใช้ในการย้ายนะ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ฉันจะพยายามอะไรวะ นึกมันให้ออกหลังจากที่คุณออกไปเอาของกับไอ้แก่นั่น ใช่ปะวะ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปละ แล้วสวนสนุกอันไหนล่ะที่ต้องเข้าไป
I'm on my way. Which pavilion should I look in?
The second.
อันที่สอง
And don't forget
แล้วอย่าลืม เนี่ยอย่าลืมเลย
Don't forget what?
the box with the phytocopies.
อย่าลืมกล่องกับไฟโตคอปปี้ โอเค เดี๋ยว ค่อยเจอกัน
See you later.
โอเคครับทุกคนผมก็จะมาจบลงแค่นี้ครับสำหรับ Cradle ใน part นี้ใน part นี้เราก็ได้ไปคุยกับไอ้แก่หุ่นยนต์แล้วเราก็ได้รู้ว่าหมายเลขตรงหน้าอกเรามันหมายความว่าอะไรนั่นก็คือแบบความสำคัญของสังคมแล้วก็ค่า DNA ในตัวเราแล้วเราก็ได้ทราบว่าไอ้ แว่นที่ผู้หญิงใส่นั้นมันไม่ได้ช่วยให้มองดีขึ้นเลยถึงจะซ่อมก็ตามนะ แล้วคิดว่าใน part หน้าเราก็จะเอากล่องให้กับไอ้แก่นั่นแล้วก็จะเข้าไปสวนสนุกไปเล่นหาเลนสำหรับผู้หญิงคนนี้ นะ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว